สวัสดีทุกคน ผมเน็ตวินเทอร์ เรียกสั้นๆว่าเน็ต ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยพิทักษ์และป้องกันไฟป่าเขต 14 อุทยานแห่งชาติ Gravy hill เป็นหัวหน้าของพวกคุณ ผมขอบอกเลยว่าดีใจมากที่พวกคุณมาสมัครงานนี้นะ เนื่องจากที่นี่ไม่ได้มีแค่งานเฝ้าระวังไฟป่าละที่นี่มีหอเฝ้าระวังไฟป่าทั้งหมด 14 หอ พาดผ่านตามแนวเขาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ งานของพวกคุณคือเฝ้าระวังไฟป่าและควันใหม่ ถ้าคุณพบเห็นควันไฟเข้า คุณต้องแจ้งวิทยุทันที และรีบออกไปตรวจสอบโดยเร็ว แล้วคุณต้องรายงานสภาพอากาศของทุกคืนก่อนที่ตัวเองจะเข้านอนด้วย ถ้าเกิดคุณไม่รายงาน คุณคงไม่อยากโดนหักเงินเดือนใช่ไหมล่ะ ซึ่งคุณจะต้องรายงานมันในระบบคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่1 ทุ่มจนถึง5 ทุ่ม ผมให้ช้าสุดไม่เกิน5 ทุ่ม 59เพราะระบบจะปิดตอนเที่ยงคืน สิ่งที่คุณต้องรายงานคือสภาพอากาศที่มองเห็นด้วยตาเปล่า อุณหภูมิ ความเร็วลม ความชื้น อุปกรณ์วัดค่าต่างๆ ผมมีให้ประจำทุกหออยู่แล้ว แต่ถ้าคุณหามันไม่เจอแล้วก็ ลองไปค้นในห้องเก็บของข้างล่างหอคุณดูนะ ทุกอย่างอยู่ในนั้น เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็กรอกลงในระบบซะ แล้วอีกอย่าง ระวังพวกที่แอบลอบเข้าไปตั้งแคมป์ในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตล่ะ พวกนี้เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดไฟป่าเลยนะ ถ้าเจอก็ไปเตือนพวกเขาและให้พวกเขาออกไปจากป่าในทันที เขตที่ได้รับอนุญาตมีแค่ด้านหน้าก่อนข้ามลำห้วยร็อกกี้เท่านั้น แล้วอันนี้สำคัญ ถ้าเกิดเจอใครที่น่าสงสัย หรือรู้สึกได้ถึงภัยอันตราย ให้แจ้งในคลื่น 147 ทันที จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาคุณ จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะ 147 ระหว่างนั้นให้คุณอยู่แต่ในหอและล็อกประตูไว้ อย่าออกมาจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าไม่มีภัยคุกคามแล้ว หรือมีเจ้าหน้าที่ของเรามาเคาะประตูเจ้าหน้าที่ทุกคนถูกสั่งให้เอ่ยว่าตะวันฉายที่ Gravy hill ทุกครั้งที่เคาะประตู ถ้าเขาไม่ได้เอ่ยคำนี้ ห้ามเปิดประตูให้เขาเด็ดขาด และอีกอย่างห้ามพาคนแปลกหน้าหรือใครก็ตามขึ้นมาบนหอสังเกตการณ์ของคุณ เพื่อความปลอดภัยต่อทรัพย์สินและชีวิตคุณเอง เข้าใจตรงกันนะ อ๋อ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ ตั้งแต่หอ7เป็นต้นไปได้ถูกกำหนดเป็นเขตป่าปิด และห้ามมีใครเข้าออกโดยเด็ดขาด ฉะนั้นอย่าข้ามเขตหอ7ไปล่ะ เจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไป จริง ๆ ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็แค่มีรายงานพบสัตว์ป่าดุร้ายนะคงเข้าใจตรงกันนะ จบว8อย่าลืมกรอกข้อมูลกันล่ะ ผมขอยุติการใช้สัญญาณเพียงเท่านี้ ฝันดีทุกคน เปลี่ยน